SQUAD ภูมิใจเสนอครับ วันนี้เรามีโช้คอัพสำหรับรถบ้านนะฮะเพื่อเพิ่ม performance ที่ดีขึ้นในการขับขี่นะครับสำหรับ TEIN Endura Pro Plus ในวันนี้ไปดูกัน ในวันนี้เราก็ได้มีรถ 1 คันเป็น Harrier นะครับ เป็น Harrier ตัว 270 นะครับ ก็ได้เข้ามาติดตั้งโช้ค Endura Pro Plus กับเรานะครับ ซึ่งตัวนี้ต้องบอกเลยว่า TEIN Endura Pro Plus เนี่ยสามารถปรับหนืดได้นะครับผม ตัวนี้จะเป็นโช้คที่ใช้กับ รถ standard ไม่สามารถปรับสูงต่ำได้นะครับ ซึ่งเป็นโช้คที่เหมาะกับรถบ้านๆเดิมๆ เพื่อเพิ่ม performance ให้มันหนึบขึ้นมาเท่านั้นเองนะครับผม ต้องบอกเลยว่า TEIN ได้ออกมาตอบโจทย์ให้กับรถบ้านที่ดีมากๆเลยในหลาย ๆ รุ่นนะครับ ทั้งรถ ญี่ปุ่นแล้วก็รถยุโรปนะครับ ค่อนข้างที่จะมีหลากหลายรุ่นเช่นกันนะครับ ต้องบอกเลยว่าสรรพคุณของโช้คตัวนี้เนี่ย นอกจากปรับหนืดได้แล้วนะครับ ตัวโช้คเนี่ยเป็นระบบ twin tube นะครับ ตัวโช้คเป็นระบบ twin tube นะฮะแล้วก็มีประกัน 1 ปีไม่จำกัดระยะทางนี่นะครับ ถ้าเกิดว่าหมดประกันไปแล้วเราก็สามารถที่จะนำมา overhaul ใหม่ได้ใน ส่งให้กับศูนย์ TEIN ได้เลยนะครับผมเพราะว่าเรามีผู้นำเข้าคือ TEIN Thailand นั่นเอง เข้ามาให้เราติดตั้งตัวโช้ค Endura Pro Plus นะครับทั่วไปแล้วรถคันนี้จะเป็นรถผู้ใหญ่ใช้ ซึ่งความต้องการที่เขาต้องการแล้วเนี่ยต้องการความนุ่ม ต้องการความหนึบในการเข้าโค้ง และไม่กระด้างนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยในตัวรถของ Lexus เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะดีอยู่แล้วนะครับในส่วนของช่วงล่าง แต่ว่าปัญหาใน Lexus รุ่นเก่าๆ ไม่ว่าจะเป็น RX 300 นะครับหรือ RX ตัว 270 ก็ตามเนี่ย ช่วงล่างส่วนใหญ่จะเป็นถุงลม แล้วถุงลมพังเนี่ยเขาก็จะมาเปลี่ยนเป็นตัว coil spring กันแทนนะครับอย่างรถคันนี้เนี่ยก็แปลงมาเป็น coil spring แล้วเรียบร้อยนะครับแต่ว่าโช้คที่ใส่ไปค่อนข้างที่จะกระด้างไปนิดนึง ซึ่งเลยลูกค้าเลยแจ้งมาว่า อายุเยอะแล้วนะครับ ขอให้แบบแล้วก็มีครอบครัวนั่งหลายคนนะครับ ก็เลยอยากจะให้ มันนุ่มมากกว่านี้ โดยการที่เราเจียตัวนี้เลยนะครับ ที่สามารถปรับหนืดได้แล้วก็ปรับเซตให้มันลงตัวกับการใช้งานจริงได้จริง ๆ นะครับ ตัวนี้เนี่ยปรับหนืดได้ 16 ระดับนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันว่าการติดตั้งจะเป็นกันยังไงต่อไปนะครับ เรามาดูอุปกรณ์กันบ้างนะครับ ในส่วนของตัวโช้คนะครับ นี่เลยโช้คก็จะเป็นตัวอันนี้โช้คหน้านะครับ นี่ก็ตอนที่ติดตั้งใส่ในกล่องมาเขาก็จะดันแกนลงไปข้างล่างให้สุดนะครับ ตอนก่อนที่เราจะ ติดตั้งนะครับ เราจะเอาตัวนี้ออกอย่าตัดมันนะครับ พยายามให้ดันกดมันลงไปเพื่อให้วาล์วมัน ลงมีน้ำมันลีดขึ้นมาหน่อยนะครับ แล้วก็ดึงออกมานี่ ดึงขึ้นมานะครับนี่เปิดจุกขึ้นมาตัวนี้ก็คือจะเป็นตัว <laughs> เปิดตัวนี้ก็จะเป็นตัวนี่ปรับหนืดนะครับสามารถปรับหนืดได้เป็นกิ๊กคลิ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 กนะครับนี่คลิกคลิกคลิกนะฮะตัวโช้คเนี่ยที่ตัวเนื้อกระบอกของเขาเนี่ยจะเป็น เหล็กนะครับผมก็ ค่อนข้างที่จะทนทานอยู่แล้วแล้วก็ส่วนตัวของแกนโช้คเนี่ยก็จะเป็นสแตนเลสนะครับแล้วก็ แกนใหญ่เนี่ยดีเหมาะกับรถที่เป็นรถ weight ใหญ่แบบนี้นะครับซึ่ง Accord ก็จะ weight แกนใหญ่ๆแบบนี้แหละนะฮะและต่อมาเนี่ยถ้าเกิดเป็นตัวด้านหลังโช้คหลังเนี่ยก็จะเป็นอย่างนี้คือมันแยกกับสปริงกันอยู่นะครับตัวนี้ก็จะเป็นตัวปรับหนืด นี่ สามารถปรับหนืดด้านข้างได้เลยนะครับนี่เป็นคลิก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 เหมือนกันนะครับถ้าเกิดว่าลูกค้าได้เอาไปใช้เองแล้วรู้สึกว่าเอ๊ะวันนี้เราบรรทุกคนเยอะเกินไปเราก็ปรับหนืดให้มันแข็งขึ้นมาหน่อยนะครับเพื่อให้การ bump เนี่ยแล้วมันจะมีความ feeling ที่หนึบขึ้นหนืดมากขึ้นนะครับหรือว่าถ้ารถเบาเนี่ยไม่มีคนนั่งหลังเลยก็อาจจะปรับให้มันนุ่มลงขึ้นมาหน่อยอะไรเงี้ยนะครับก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนละกันนะอันนี้ก็เป็นส่วนของด้านหลังนะครับต่อมาในอุปกรณ์นะครับในใบโอเคอันนี้ก็เป็นใบ warranty นะครับก็คือใบรับประกันนั่นเองนะครับนี่ก็จะเป็นใบรับประกันนะครับเราก็จะต้องกรอกร้านค้าก็จะต้องเป็นคนกรอกให้กับลูกค้านะครับให้เรียบร้อยนะครับในส่วนนี้นะครับต่อมาเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นต้องบอกเลยว่าลืมพูดในเรื่องหนึ่งก็คือ TEIN เนี่ยก็จากประเทศญี่ปุ่นนะครับผมนี่ชื่อเสียงโด่งดังมาหลายสิบปีมากอยู่แล้ว20กว่าปีแล้วด้วยแหละนะครับก็ต้องบอกว่าต้องเชื่อมั่นในแบรนด์ของเขาได้เลยไม่ต้องห่วงนะฮะบอกวิธีการใช้งานด้านใน นี่ว่าจะต้องติดตั้งยังไงเอาออกมาจากกล่องอะไรยังไงบ้างนะครับมีภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาญี่ปุ่นนะครับอันนี้ก็คือไม่มีอะไรมากนะครับต่อมาในส่วนของตัวนี้ อันนี้ก็จะเป็น manual อีกอันหนึ่งที่ สำหรับรุ่นนี้เลยนะครับว่าเวลาติดตั้งเข้าไปเนี่ย จะต้องติดตั้งในแบบไหนนะครับซึ่งถ้าเกิดว่าลูกค้า ท่านใดที่ซื้อไปติดตั้งต่างจังหวัดแล้วเป็นกังวลนะครับว่าเฮ้ยมันจะ ได้ไหมต่างจังหวัดเขาจะสามารถใส่เป็นหรือเปล่าเขาก็จะมีวิธีบอกอยู่นะครับอันนี้ก็คือจะเป็นในเรื่องของโช้คหลังนะครับว่าในส่วนของตัวแกนเนี่ยไอตัวปรับหนืดข้างซ้ายข้างขวาเนี่ยจะต้องอยู่ท่าไหนในรูปแบบไหนท่าไหน นั่นเองอันนี้คือจะไม่มีอะไรมากในส่วนตัวผมเองสำหรับรุ่นนี้นะครับเพราะว่ามันง่ายแต่ว่าถ้าเกิดบางคันแล้วเนี่ย เขาก็จะมี manual ที่แบบเชิงลึกเข้าไปกว่านี้อีกนะครับก็ต้องบอกเผื่อไว้ก่อนนะอ่ะโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มติดตั้งกันเลยดีกว่า เราก็ได้ออกมาลอง test drive กันดูนะครับ หลังจากที่เราติดตั้งโช้ค Endura Pro Plus ไปแล้วนะฮะอย่างที่แจ้งเอาไว้ว่าตัว Pro Plus เนี่ยสามารถปรับหนืดได้ 16 ระดับนะครับ ตอนนี้ปั๊บเอง ปรับไปเนี่ยโดยประมาณ ข้างหน้าประมาณ 10 นะครับ แล้วก็ข้างหลังเนี่ยอยู่ประมาณสัก 7 นะฮะเพื่อให้ ลองดูก่อนว่ากระชับแค่ไหนนะครับ แล้วก็ต้องบอกว่า ในส่วนของ segment เนี้ย จริงๆแล้วเนี่ยก็น่าจะเทียบเท่ากับพวกรถSUV ทั่วๆไปไม่ว่าจะเป็น CX-5 นะครับ CX-5 CX-3 หรือว่าCRV นะครับก็จะประมาณนั้นนะครับ ซึ่งผมเองก็ค่อนข้างที่จะมั่นใจในตัวของโช้คอัพตัวนี้เลยนะครับ เพราะว่าปรับยังไงแล้วก็ได้ตามได้ดั่งใจตามที่เราต้องการค่อนข้างที่จะเสมอ นะครับ ตามที่ผม ไม่ได้เชียร์ขายอย่างเดียวนะ ต้องบอกว่ามันเป็นสิ่งที่ดีจริงๆนะครับผมแล้วก็จากราคาเนี่ยที่เราแจ้งเอาไว้การเริ่มต้นเลย เริ่มต้นที่เป็น Endura Pro ธรรมดานะครับ Endura Pro เนี่ยอยู่ประมาณ 19,900 บาทนะครับ ส่วน Pro Plus เนี่ยสตาร์ทที่อยู่ 23,000 บาทนะครับ ก็คือจะเป็นตัวที่ Pro Plus สามารถปรับหนืดได้ แต่ถ้าเป็น Pro ธรรมดาเนี่ยจะไม่สามารถปรับหนืดได้นะครับ แต่ว่าจะราคา drop ลงมานิดนึง ซึ่งก็อยู่ที่ความต้องการของลูกค้าแล้วกันนะครับ ถ้าเกิดว่าลูกค้าเบื่อจากการที่ไม่ค่อยอยากปรับมากก็ใช้เป็นตัว Pro ธรรมดาก็ได้ครับ แต่ถ้าเกิดว่าลูกค้าที่ต้องการเพิ่ม performance ขึ้นมาอีกหน่อยนึง ก็เป็นแนะนำเป็นตัว Pro Plus นะครับ เพราะว่าเพิ่มอีกนิดหน่อยเองนะครับ แล้วก็ต้องบอกเลยว่าในอนาคตเนี่ยตัว Pro Plus เนี่ย ถ้าลูกค้าติดตั้ง Pro Plus ไปแล้ว อนาคตเบื่อต่อการที่จะต้องไปเปิดฝาหมุนบิดขันอะไรเงี้ยนะครับ สามารถใส่ตัว ADFC ได้ เป็นตัวปรับไฟฟ้าในรถได้เลยนะครับ ตัวนั้นก็อยู่อีกประมาณสัก 30,000 กว่าบาทนะครับในการติดตั้งนะครับ ซึ่งก็จะสะดวกเพิ่มความสะดวกสบายให้กับลูกค้าด้วยเช่นกันนะครับ ก็อยู่ที่ความชอบแล้วนะฮะนี่จากที่การขับมาตอนนี้เลยเนี่ย Harrier ตัว RX 270 นะครับสำหรับรถคันนี้นี่ผมขับมาแล้วก็ นี่เราแค่ขับอยู่ประมาณ 40-60 นะฮะ ผมรู้สึกว่าต้องปรับเพิ่มอีกหน่อยหนึ่ง เพื่อ รู้สึกว่าข้างหน้ามันจะนิ่มนิ่มย้วยไปนิดนึงนะฮะ แต่ข้างหลังก็ค่อนข้างตึงกำลังดี เดี๋ยวต้องลองในซอยแคบๆ เล็กๆ หน่อยที่มีแบบเนินลูกระนาดอะไรต่ออะไรนิดนึงนะฮะ เพื่อลูกค้าต้องก็โจทย์ของลูกค้ามาง่ายๆเลยครับ ก็คือว่า ผู้ใหญ่ใช้นะครับ ผู้ใหญ่มีครอบครัว หลายคนนะครับ ก็อาจจะมีการนั่งหลายหลายท่านหน่อยนะครับ แล้วก็เด็กเด็กเล็กแดงจะได้นั่งแบบ ไม่โคลงเคงมากจนเกินไปนะครับ เพราะว่าโช้คตัวเก่าที่ลูกค้าใส่มาค่อนข้างที่จะแข็งพอสมควรนะครับ แล้วไม่สามารถปรับหนืดได้ด้วยนี่ ต้องบอกว่าจุดเด่นของ Tein ตัวนี้นี่คือ ปรับหนืดได้ สั่งได้ตามต้องการนะฮะ จากที่ขับตอนนี้ผมรู้สึกว่าข้างหลังอะพอดีนะครับแต่ว่าข้างหน้าย้วยไปนิดนึงเดี๋ยวต้องเอาข้างหน้า บิดเพิ่มเข้ามาให้มันแข็งกว่าเดิมอีกนิดนึงนะฮะผมว่าน่าจะสบายขึ้นกว่าเดิมหน่อย การปรับเซตมันก็เป็นเรื่องที่ง่ายนะครับเป็นคลิกทีละ1 2 3 4 5ถ้าเกิดเอาง่ายจากการนับนะครับก็พยายามที่จะเริ่มจากศูนย์ก่อนเลยนะครับบิดไปซ้ายสุดซ้ายคืออ่อนนะครับตามเข็มนาฬิกาคือค่อยๆปรับมาทีละกิ๊ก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 ก็ให้มันแข็งขึ้นนั่นเองนะครับก็ติดปรับง่ายครับแต่ถ้าสำหรับรถรุ่นนี้ก็ง่ายเลยด้านหน้าก็เปิดฝาซ้ายกับขวานะครับส่วนด้านหลังก็อาจจะต้องมุดไปใต้ซุ้มหน่อยนะครับ ฟึบ ก็ได้ปรับครั้งที่2แล้วนะครับสำหรับ feeling ของโช้คตอนนี้ที่ตัว โช้คหน้านะครับ ผมว่าก็ตึงกำลังดีนะครับแต่ข้างหลังหย่อนไปหน่อยนึงแต่เดี๋ยวต้องถามทางเจ้าของก่อนว่าจะชอบประมาณไหนเพราะว่า แต่ละคนชอบไม่เหมือนกัน นะครับเดี๋ยวให้ทางคุณหมอมา ลองขับดูนะครับต้องบอกเลยว่าเจ้าของ ที่ใช้รถคันนี้เนี่ยที่เอาเข้ามาเปลี่ยนโช้คกับเราเนี่ยต้องบอกว่าคุณหมอ อายุ60กว่าแล้วนะครับไปเปลี่ยนโช้คมาแล้วด้วยใส่ได้อาทิตย์เดียวชุดนั้นต้องเอาออกเลยบอกเสียตังค์2รอบเลยเนี่ย <laughs> นะฮะถ้าเกิดมาหาเราก่อนตั้งแต่แรกก็จบไปแล้วนะครับก็ประมาณนี้แหละนะในส่วนของตัวโช้คEndura Pro กับ Pro Plus นะครับในส่วนของ TEIN นะครับ TEIN ก็เป็นแบรนด์ญี่ปุ่นนะครับแล้วก็สินค้าเนี่ยต้องบอกเลยรับประกัน1ปีไม่จำกัดระยะทางนะครับถ้าเกิดว่าหลังหมดรับประกันไปแล้วเนี่ยก็ยังมีศูนย์ service ที่ TEIN Thailand ด้วยเช่นกันนะครับยังไงแล้วถ้าเกิดว่าใครที่ สนใจนะครับติดตั้งไปก็ติดต่อเรามาได้นะครับหรือว่าติดตั้งไปแล้วจากที่อื่นอยากจะให้เรามาปรับเซตให้ก็ยินดีนะครับผมก็เดี๋ยวดูแลให้นะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าลูกค้าท่านใดที่เคยติดตั้งกับเราไปแล้วหรือว่าติดตั้งจากที่อื่นมาแล้วก็ สินค้าหมดประกันไปเนี่ยก็ จะติดต่อกับทางเราโดยตรงก็ได้นะครับเดี๋ยวเราจะเป็นคนจัดการให้ดูแลให้นะครับก็เอาเข้ามาให้เราดูแลให้ได้เช่นกันนะครับผมก็สำหรับวันนี้ยังไงก็เป็นรีวิวโช้คอัพ TEIN Endura Pro Plus ละกันนะครับก็ต้องบอกเลยว่ามีหลากหลายรุ่นมากไม่ว่าจะเป็นทั้งญี่ปุ่นแล้วก็ยุโรปนะครับ สำหรับโช้คเดิมที่ใครต้องการอยู่นะครับหรือรถที่บ้านรถครอบครัวที่บ้านเนี่ยเสียหรือพังหรือว่า feeling โช้คมันไม่ดีแนะนำ TEIN Endura Pro และ Pro Plus ครับผมจบแน่นอนนะฮะก็ยังไงวันนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ละกันสำหรับ SQUAD นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยละกันครับ